ขาเดียว อะไรนะลูก แม่เป็นอะไร แม่เหนื่อย อ๋อ พ่อเหนื่อย อ๋อ นั่นแม่ นี่พ่อเหรอ โอ้ สลับกัน ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะพ่อ แต่เล่ไปซื้ออันนี้มาให้หลานหน่อยนะ ขนมอะ ลูก ไม่ใช่เป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไรดีนะ อ๋อ เอาผักอีตู่นำ ผักอีตู่มาให้นำเหรอ แล้วกะเพรานำ โอ้ กะเพราเขามีอยู่ ลืม บ้านเขามีอยู่ จ้า ต้นหอม ต้นหอม ผักอีตู่ เอาไว้พอไปกินผัก
ไปด้วย เอารถใหญ่ไป
ไม่ไป ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไป เดี๋ยวค่อยจะเอาเอง ค่อยสั่งอยู่ ค่อยกำลังสั่ง เจ้าว่าค่อยจะลืม เอาแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แล้วก็ซื้อขนมมาให้หลาน อะไรที่เขากินน่ะ ซื้อมาให้เขาเลยนะ ตรงนี้ออกนะคะ หมวกกันน็อกอยู่ในรถเนี่ย เขาไม่ใส่ ใส่ให้แล้วเขาดึงออกค่ะ <laughs> อะไรอะลูก <laughs> ทำอะไรคะ เออ ทำอะไรคะ ฟัง ทำอะไรคะ เนี่ย ยามมาก็ได้ทำความสะอาดบ้านนั่นคือแหละค่ะพี่น้อง 2-3 วันมาทีนึง จ๋า อะไรนะลูก ค่ะ เก่งมาก แดงเอ้ยแดง วิ่งด้วยกันเลยลูก หุ่น ไฟสนามเต็มแล้วบัดนี้ ไฟออกแจ้งแล้ว โอ๊ย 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 เหนื่อยแล้ว แดงเหนื่อยแล้ว <laughs> ตาผลทำอะไรคะ เออ ไฟอยู่นี่เหรอ ไฟออกเยอะจังเลย ไฟออกเยอะมาก ไฟข้างเต็มหมดเลยตอนนี้ เฮ้อ จ๋า <laughs> ของหนูอยู่นู่นไงลูก อ๋อ ของหนูอยู่นู่นลูก ปะ หนูไปเอามา ตรงโน้นนะคะ พี่ปิ้งไปลูก เพชรเอานี่ไปลูก จ้า เจแม่
ไม่ได้นะ
เหรอ ค่ะ คุณแม่ ไปทำงานเลยคุณแม่